เนี่ยเขาอยู่ในเหตุการณ์ตลอด ก็ให้เห็นว่าผมเห็นภาพบอกเฮ้ยผมบอกมันไม่ใช่อุบัติเหตุแล้วผมบอกคำเดียวกับเขาไม่ใช่อุบัติเหตุหรอกอย่างเงี้ยมันต้องมีอะไรสักอย่าง ทุกคนก็บอกอยู่ในเหตุการณ์ว่าไม่ใช่อุบัติเหตุ
ทางทนาย
ขู่เลยถ้าขู่
ไอ้ทนายที่แบบรู้ทุกเรื่องแต่ยกเว้นเรื่องจริงอ่ะ
อ๋อ
เขาไปฟ้องเขาจะบอกจะเอาติดคุกเลยดาราที่ทำมูลนิธิอ่ะคือสิ่งที่ผมเห็นผมก็พูดไปมันไม่ใช่ความผิดอ่ะ เราไม่ได้ไปเติมแต่งอะไรบาดแผลเลยวันนั้นถ้าเกิดผมไม่พูดเนี่ยทุกสิ่งอย่างจบ แต่เนี้ยผมเห็นบาดแผลแล้วมันไม่ใช่ใบพัดเรือแน่นอนไอ้สิ่งที่ผมเห็นน่ะ แผลยาวประมาณ1 คืบ
ไทยสวนปากใครกันแน่ไม่เห็นศพเล่าเป็นฉากๆความจริงเรื่องแตงโมภายหลังจากที่ทนายเดชากิติวิทยานันท์หรือทนายเดชาประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์เจ้าของเพจทนายคลายทุกข์ได้ให้สัมภาษณ์ในรายการคนดังนั่งเคลียร์ทางช่อง 8 ถึงกรณีที่ทางไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์หนึ่งในกู้ภัยที่พบร่างระบุไว้ว่าเจอแตงโมในสภาพฟันหักใบหน้าซ้ายขวาช้ำบวมไม่เท่ากันอย่างผิดปกติโดยทนายเดชาก็กล่าวถึงเรื่องนี้ว่ามันไม่ใช่ไงคือผมเป็นคนสัมผัสจริงสัมผัสศพจริงเราเป็นทนายผู้เสียหายดูหมดเราไม่ดูได้ยังไงดูภาพการ present การประชุมของผู้หลักผู้ใหญ่ถ้าจำไม่ผิดคนคนนี้เขาไปเจอแล้วเขาก็บอกว่าฟันหักหรือยังไงแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้หักไงเมื่อถามว่าทำไมไม่หักอันนี้ดูจากรูปหรือว่าเห็นจากศพด้านทนายเดชาบอกว่ามันเห็นหมดทุกอย่างมันไม่หักก็แล้วกันเหมือนว่าตอนนั้นศพยังไม่ได้ล้างมีใบไม้ติดดูเหมือนว่าฟันหักแต่มันไม่ใช่ผมเลยบอกว่าบางครั้งการพูดอะไรก็ต้องระวังเพราะว่ากู้ภัยไม่ใช่คนที่จะไปถ่ายรูปไปเผยแพร่มันต้องมีจรรยาบรรณเมื่อถามว่าวันนั้นกู้ภัยก็มีการพูดเหมือนกันนะว่าเขาไม่ได้มีการถ่ายรูปศพอะไรเลยทนายเดชาก็กล่าวว่าก็ไม่รู้ผมไม่ได้บอกว่าเขาถ่ายแต่ไม่ควรพูดไงและอีกอย่างหนึ่งในสำนวนเขาก็มีพยานกู้ภัยไปเบิกความหมดเพียงแต่คนนี้ไม่ได้ไปเบิกเท่านั้นต่อมาพิธีกรก็ถามต่อว่าทำไมล่ะเพราะว่าเหมือนมีการติดต่อพี่ไทยไปแต่สุดท้ายก็ตัดออกจากการเป็นพยานด้านทนายเดชาก็กล่าวว่าจะให้ผมพูดจริงหรอมันจะดีไหมล่ะก็มันไม่มีประโยชน์ไงและยังมีหมอธวัชชัยที่บอกว่าตอนแรกจะไปเป็นพยานในฝั่งคุณแม่แต่ไม่กี่วันก็มีหนังสือมาแจ้งว่าตัดออกจากการเป็นพยานเพราะความเห็นคนละทางซึ่งทางทนายเดชากล่าวว่าผมเป็นทนายความโจทก์ร่วมผมก็ยื่นพยานไว้หลายคนเลยแล้วก็ยื่นคำร้องขอหมายเรียกไปทุกปากแล้วหลังจากนั้นก็ถามคุณแม่ว่าคุณแม่ประสงค์ให้คนเหล่านั้นมาเป็นพยานให้คุณแม่ไหมคุณแม่บอกพอแล้วถ้าผมไม่ต้องการที่จะเรียกคนเหล่านี้มาเป็นพยานผมจะออกหมายเรียกทำไม ทนายเดชากล่าวว่าทำตามคำสั่งของลูกความคุณแม่เขาสั่งไงเขาบอกพอแล้วเพราะบุคคลเหล่านี้ไม่ได้ใกล้ชิดอะไรในเหตุการณ์กู้ภัยก็มีคนไปเบิกความแล้วเราก็มีตัวแทนหมู่บ้านของคณะชาวรื้อคดีหมอพรทิพย์ก็เบิกความแล้วเรื่องเอกสารก็มีประโยชน์กับคุณหมอแต่ไม่มีประโยชน์กับพนักงานอัยการประโยชน์มันคนละอย่างกันอัยการก็อาจจะมองว่าไม่มีประโยชน์เขาอาจจะไม่เอามาไงแต่คุณหมอพรทิพย์อาจจะมองว่ามันมีประโยชน์ก็เรื่องของคุณหมอคุณหมอก็ไปดูไปคุยอะไรที่บ้านพระอาทิตย์ก็ได้ดูกันเองกับคุณอัจฉริยะต่อมาพิธีกรก็พูดว่าตอนนี้เขาเอามาให้ประชาชนดูแล้วทนายเดชาก็ได้กล่าวทันควันว่าเราก็มีสายโซเชียลไงก็คุณอัจฉริยะเป็นหัวหน้าคณะผู้พิพากษาเขาพิพากษาไปแล้วนี่พิพากษากันไปแล้วไงว่าเป็นการฆาตกรรมองค์คณะก็มีตั้งหลายคนเห็นไปยื่น DSI กันตลอดเลยเมื่อถามว่าอะไรที่ทำให้คดีในตอนนี้ผ่านไปเกือบ3 ปีพี่เดชคิดว่าคดีไม่จบทนายเดชากล่าวว่าความเชื่อมันไม่เหมือนกันไงความเชื่อมันแตกต่างกันในศาลก็จบแล้วเหลืออีกนัดเดียวก็พิพากษาแล้ว
เนี่ยเขาอยู่ในเหตุการณ์ตลอด ก็ให้เห็นว่าผมเห็นภาพบอกเฮ้ยผมบอกมันไม่ใช่อุบัติเหตุแล้วผมบอกคำเดียวกับบอกเขาไม่ใช่อุบัติเหตุหรอกอย่างเงี้ยมันต้องมีอะไรสักอย่าง ทุกคนก็บอกอยู่ในเหตุการณ์ว่าไม่ใช่อุบัติเหตุ
ทางทนาย
ขู่เลยเขาขู่
ไอ้ทนายที่แบบรู้ทุกเรื่องแต่ยกเว้นเรื่องจริงอ่ะ
อ๋อ
เขาไปฟ้องเขาจะบอกจะเอาติดคุกเลยดาราที่ทำมูลนิธิอ่ะคือสิ่งที่ผมเห็นผมก็พูดไปมันไม่ใช่ความผิดอ่ะ เราไม่ได้ไปเติมแต่งอะไรบาดแผลเลยวันนั้นถ้าเกิดผมไม่พูดเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างจบ แต่เนี้ยผมเห็นบาดแผลแล้วมันไม่ใช่ใบพัดเรือแน่นอนไอ้สิ่งที่ผมเห็นอ่ะ แผลยาวประมาณ1 คืบแล้วลึกมากแล้วมีเนื้อออกมาเยอะแยะเลยตรงโคนขาด้านในด้านขวาขาขวาคือมันมีขบวนการฮะมันมีขบวนการหนึ่งซึ่ง กดสำนวนเกี่ยวกับคดีนี้เอาไว้ไม่ให้ขยายต่อไม่ให้ เรื่องราวต่างๆที่ เข้ามาในสำนวนแล้วเรื่องจริงเนี่ยไม่สามารถที่จะไปต่อได้ทุกคนบนเรือต้องผิดหมด เพื่อทำให้คนอื่นเสียแก่ชีวิตโดยที่ไม่ใช่อุบัติเหตุอาจจะเป็นฆาตกรรมคนใดคนหนึ่งที่ทำแต่ไม่มีใครกล้าพูด ทั้งหมดไม่มีใครกล้าพูดความจริงวันแรกที่ได้เห็นสภาพศพน้อง น้องคว่ำหน้าน้องคว่ำหน้ามือเนี่ยอยู่ข้างหลังแต่ มือไม่มีเครื่องมัณฑนาการต่างๆไม่มีแต่มือน้องอยู่ที่หลังคนจมน้ำนะก็ลอยไปตามน้ำตามกระแสน้ำก็อยู่อย่างนี้ก็ผมเห็นแต่ผมตอนนั้นยังไม่เห็นหน้าเห็นหลัง เห็น สะโพกนิดหน่อยเพราะว่าน้องก็ใส่บอดี้สูทถ้าอืดขึ้นมาเนี่ยตามธรรมชาติคนเราเนี่ยนะ จมน้ำลงไปทุรนทุราย1 วัน 2 วันวันที่3ต้องอืดขึ้นมาแน่นอนแต่สภาพของน้องเนี่ย มันไม่ได้เป็นตามธรรมชาติที่ คนธรรมดาตกน้ำตาย ตาต้องถลนลิ้นต้อง ออกมาเยอะแล้วตานี่อาจจะมีพวกเลือดหรือจมูกอาจจะมีคราบเลือดอะไรต่างๆแต่หน้าน้องเนี่ย ไม่เป็นอย่างนั้น ท้องก็แบน หน้าฝั่งหนึ่งทางด้านซ้าย ด้านขวาบวมช้ำ ตาปูด อีกข้างหนึ่งไม่มีอะไรแต่ตาเนี่ยเปิดเห็นตาขาวกับตาดำเต็มลูกตา ฝั่งหนึ่งต้องโดนของแข็งตีแน่นอนถ้าโดนใบพัดเรือ ทำไมหน้าผิวพรรณไม่มีเละไม่อะไรเลยแต่โดนของแข็งน่าจะโดนของแข็ง ไม่ทราบว่าโดนอะไรนะครับเพราะตาปูดถ้าจมน้ำจริงแล้วตามันถลนสองข้างถ้าเอาขาแหย่ไปเนี่ยบาดแผลที่อยู่ที่ขาเนี่ยมันต้องโดนปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มันต้องเปิดเห็นกระดูกหรือเห็นเนื้ออะไรก็แล้วถ้าโดนใช่แต่มันไม่ใช่แผลแบบนั้น เดินกรีดลงมาตรงๆเลยเหมือนกับว่าผมเดาเอานะครับว่า เขาน่าจะมีการคิดว่าถ้าเกิดบอกว่าแตงโมตกน้ำแล้วโดนใบพัดเรือแต่เขาลืมฉุดคิดไปว่าใบพัดเรือเนี่ยมันหมุนมันไม่ได้เป็นกรีดอย่างนี้เขาก็เริ่มไม่รู้ทำไงเฮ้ยเอามีดมา กรีดเลยเพื่อจะให้เหมือนกับว่าสมกับที่เขาพูดให้การว่าโดนใบพัดเรือทุกคนเขารู้หมดแต่มีคนที่แบบใหญ่กว่านิติเวชมาบอกว่าให้มันเป็นอย่างนี้ โดนใบพัดคุณเอาแผลแตงโมไป
พอละพอละขาข้างเข้าคุกแล้ว
คุณเอา ผมไม่กลัวเลยฮะเพราะว่าสิ่งอย่างที่คุณอาสนธิบอก ความจริงมีหนึ่งเดียว คือตรงนี้ต่างหากทำไมทุกคนไม่พูดความจริง ถ้าพูดความจริงขึ้นมาทุกอย่างมันก็ กระจ่างใช่ไหมแต่ทุกคนไม่พูดความจริงอ่ะมันก็ทำให้รู้สึกว่าคนที่เขาสงสารน้องเนี่ยเขาก็ต้อง รวมตัวกันเพื่อจะรื้อคดีค้นหาความจริงความยุติธรรมให้กับน้องแตงโม
สังคมมันต้องมีความยุติธรรมไม่มีความยุติธรรมมันอยู่ไม่ได้หรอก
สนับสนุนโดย มียูสุคอลลาเจน มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ type 2 คอลลาเจน และวิตามินซี อร่อยรสส้มไม่เหม็นคาว